ข้อนี้โคตรสำคัญเลยครับ ทำไมผมถึงเลือกผ่อน มันเป็นความรู้เส้นบางๆ ระหว่างคนที่รู้และไม่รู้ครับ ตามมาครับ จับตาดูให้ดีนะครับ รถคันนี้มันราคา 5,600,000 บาทนะครับ ผมเลือกที่จะดาวน์ประมาณ 30% ก็ประมาณ1,600,000 บาทครับ ทีนี้ลบเงินดาวน์ไปนะ 1,600,000 บาทครับ เนี่ยมันก็จะเหลือเงินต้นประมาณนี้ เป็นเงินที่ใช้จัดไฟแนนซ์นะครับ 4 ล้านบาท รู้ไหมครับ ดอกเบี้ยรถคันตะกี้ไม่ถึง 2% ครับ ตีให้ 2% เลยครับผม ต่อปีด้วยนะ แล้วมันจะดีกว่าไหม ถ้าผมเอาเงิน 4 ล้าน ไปลงทุนกับอะไรก็ได้ที่ให้ผลตอบแทน 15% ต่อปี โอ้โห เยอะแยะเลยครับ ผมจะบอกให้ก็ได้ครับพี่ ขายฝากที่ดินมันก็ได้ 15% แล้วครับ พี่อย่าลืมนะว่าผมทำอาชีพอะไร สมมุติ let's say นะว่าได้แค่ 15% ต่อปีนี่มันโคตรจิ๊บๆ เลยครับ เดี๋ยวผมคิดให้ดู เงินต้นเนี่ยนะคุณมี 4 ล้านถูกปะ ถ้าคุณเอาไปลงทุนได้ 15% 4 ล้านนะครับ หาร 100 นะฮะ คูณด้วย 15% ต่อปีคุณจะมีเงินมาช่วยผ่อน 600,000 บาทครับ แล้วรถคันนี้มันผ่อน 5 ปีใช่ไหม เท่ากับว่าถ้าคุณเอาเงินไปลงทุนเนี่ย คุณได้เงินฟรีๆ ในการผ่อนรถคันนี้ 3 ล้านบาทเลยครับ ก็เท่ากับว่าถ้าเงินต้นของมันเนี่ย 5,600,000 บาทนะครับ ลบออกไปเลยครับ 3 ล้านบาท แปลว่าคุณจะซื้อรถคันนี้ประมาณ2,600,000 บาท แต่มันจะมีดอกเบี้ยอีกนิดหน่อยนะครับ ประมาณสัก2 ล้าน 9 ก็แล้วกัน เห็นไหม แทนที่จะซื้อรถราคาเต็ม กลับได้ส่วนลดกระหน่ำเลยครับ เพราะคุณรู้จักเอาเงินไปลงทุนก่อนยังไงล่ะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้คงได้คำตอบแล้วนะครับว่า ตกลงแล้วซื้อรถเงินสดหรือซื้อรถเงินผ่อน อะไรดีกว่ากันครับ